สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ Virin Inspires เวทีข่าวของคุณ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก 360 องศา Entertainment จำกัดค่ะ พบกับปอวิรินทิรานาทองบอดจรัสและทีมงานนะคะ วันนี้มาพร้อมกับอากาศร้อน รู้สึกร้อนแล้วอ้าวด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเป็นเหมือนปอไหม อยู่ในเขตพื้นที่ไหน อยู่ในจังหวัดไหน ช่วยส่งข่าวมาหน่อยว่า ตอนนี้ที่ไหนร้อนบ้างร้อนสุดๆ หรือไม่ เพราะว่าล่าสุดเลยนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพูดถึงเรื่องของดัชนีความร้อนในวันนี้ 5 มีนาคมถึง 6 มีนาคมคือวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะพุ่งทะลุถึง 51.4 องศานะคะนี่คือดัชนีความร้อนนะคะซึ่งคนละอย่างกันกับอุณหภูมิถ้าพูดถึงอุณหภูมิเนี่ยภาคเหนือตอนนี้อยู่ที่ 39.9 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 38.7 องศาเซลเซียสอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะเมื่อสักครู่นี่คือที่จังหวัดตากนะคะภาคเหนือส่วนภาคกลางที่กรุงเทพ 48.1 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ 50.6 องศาเซลเซียสสูงมากๆเลยค่ะที่จังหวัดตราดอยู่ในระดับที่อันตรายนะคะเหมือนกับพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เหมือนกันอยู่ในระดับอันตรายค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดนครราชสีมา 38-39 องศาเซลเซียสเขาอยู่ในระดับเตือนภัยแต่ถ้าอยู่ในระดับอันตรายอยู่ที่ 48 ถึง 50 องศาเซลเซียสที่กรุงเทพและก็ที่จังหวัดตราดนะคะส่วนที่จังหวัดกระบี่ก็เช่นเดียวกันอุณหภูมิอยู่ที่ 42.5 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายค่ะดังนั้นนี่คือเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรา แยกกันก่อนท่านผู้ชมดัชนีความร้อนหมายถึง เป็นค่าที่ได้จากการนำอุณหภูมิของอากาศมาคิดร่วมกับความชื้นสัมผัสโดยดัชนีความร้อนจะสะท้อนว่าร่างกายของเรานั้นรู้สึกว่าอากาศร้อนแค่ไหนเพราะฉะนั้นดัชนีความร้อนย้ำอีกครั้งเป็น จำนวนค่าที่ได้มาจากการนำอุณหภูมิของอากาศก็คืออย่างที่ปอเล่าไปเมื่อสักครู่ภาคเหนือที่จังหวัดตาก 39.9 องศาเซลเซียสนี่คือค่าของอุณหภูมิเขาจะเอามาร่วมกันบวกกันกับค่าความชื้นสัมผัสแล้วออกมาเป็นค่าดัชนีความร้อนสะท้อนว่าร่างกายเรารู้สึกร้อนแค่ไหนนะคะดังนั้นตอนนี้เมื่อสักครู่ปอรายงานไปแล้วเรื่องอุณหภูมิว่าแต่ละภาคแต่ละจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่อันตรายว่าอุณหภูมิร้อนมากๆเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรแล้วถ้าในขณะที่มีการเอา ค่าที่นำมาจาก อุณหภูมิไปบวกกับความชื้นสัมผัสออกมาเป็นดัชนีความร้อนเนี่ยในแต่ละพื้นที่ต่างกันอย่างไรแต่ภาพรวมกรมอุตุนิยมวิทยาคิดค่าเฉลี่ยออกมาว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะน่าจะพุ่งทะลุ 51.4 องศาเซลเซียสค่ะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งเพราะอันนี้คือพาดหัวข่าวไว้เต็มๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ติดตามความคืบหน้าความปลอดภัยของคนไทยในอิสราเอลเพราะว่าล่าสุดนั้นมีการปะทะกันดังนั้นเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะมารายงานเช่นเดียวกันท่านผู้ชมจะได้ทราบข่าวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนย้ำอีกครั้งเดี๋ยวจะมีเรื่องของประกันสังคมเริ่ม1 เมษายนนี้ใครมีสิทธิ์ได้บ้างนะคะแล้วก็จะใช้สิทธิ์ด้วยวิธีไหนเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังขณะเดียวกันสปป.ลาวแล้วก็ไทยพร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวแก้ปัญหาหมอกควันไปด้วยกันค่ะและเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเดือนเมษายนกระทรวงวัฒนธรรมมีการเปิดตัวน้องแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับ1นะคะเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ประจำปีนี้ค่ะ พร้อมกับการแสดงอัตลักษณ์ของประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยของเราดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยนะคะทั้งหมดนี้ติดตามใน วิริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะขอบพระคุณตราแม่ครัวและขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงที่บ้านเปลี่ยนขยะให้เป็นสินค้าแปลงเป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณกับ Waste by Delivery นะคะเอาละค่ะแล้วตอนนี้ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจปอแล้วก็น้องๆทีมงานหลังกล้องด้วยนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านขอบพระคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้และอยากเล่ามากๆเลยก็คือเรื่องของดัชนีความร้อนที่ตอนนี้โอ้โหอากาศร้อนอ้าวมากใครอยู่พื้นที่ไหนส่งข่าวบอกหน่อยนะคะว่าร้อนมากร้อนน้อยนะคะส่งข่าวบอกกันได้เลยนะคะกับแฟนข่าวของเราดัชนีความร้อนล่าสุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือน ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของฮีทสโตรกด้วยนะคะ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระหน่ำอยู่ที่ 24 จังหวัดค่ะจะมีลมแรงมากด้วยที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าหากความชื้นสัมผัส เกิดขึ้นจะทำให้เหงื่อระเหยยากผลก็คือเรารู้สึกว่าเราร้อนกว่าอุณหภูมิจริงของอากาศซึ่งไม่ใช่อุณหภูมิที่เครื่องวัดหรือโทรศัพท์แสดงผลนะคะจังหวัดที่มีดัชนีความร้อนสูงสุดเลยในรายภาคทางภาคเหนือดัชนีความร้อนสูงสุดจะอยู่ที่จังหวัดตาก 39.9 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับเตือนภัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือค่าดัชนีความร้อนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนครราชสีมา 38.7 องศาเซลเซียสอยู่ระดับเตือนภัยภาคกลางกรุงเทพมหานคร 48.1 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายภาคตะวันออกก็คือที่จังหวัดตราด 50.6 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายค่ะภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่ 42.5 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายเช่นเดียวกันส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ 6 มีนาคมไล่จังหวัดทางภาคเหนือยังคงเป็นที่ตากอยู่ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือปิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ 39.4 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับเตือนภัยแต่ถ้าเป็นในส่วนของภาคกลางยังคงเหมือนเดิมอยู่ในระดับอันตรายนะคะวันพรุ่งนี้ที่ชลบุรีค่ะภาคตะวันออก 51.4 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายภาคใต้ก็คือที่ภูเก็ต 48.3 องศาเซลเซียสอยู่ในระดับอันตรายนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังผลกระทบที่จะมีต่อสุขภาพของเราเอง เมื่อสัมผัสความร้อนและทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานาน ดังนั้นย้ำสัมผัสความร้อนทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานๆอาจทำให้เป็นตะคริวจากความร้อนและเกิดโรคเพลียแดดจากความร้อนแล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกได้หากสัมผัสความร้อนอย่างต่อเนื่องอันตรายมากๆเลยนะคะดังนั้นย้ำกันตรงนี้ท่านผู้ชมช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะวันนี้กับวันพรุ่งนี้งดกิจกรรมกลางแจ้งถ้าเป็นไปได้นะคะอย่าออกไปข้างนอกเพราะว่าพรุ่งนี้อากาศซึ่งจะเป็นดัชนีความร้อนจะพุ่งขึ้นสูงมากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วในต่างจังหวัดตามที่ปอรายงานไปเมื่อสักครู่นะคะถ้าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวเราจบไลฟ์แล้วดูย้อนหลังกันอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ ซึ่งการเป็นโรคลมร้อนหรือว่าฮีทสโตรกนี้อันตรายถึงชีวิตได้เลยดังนั้นการสัมผัส กับอากาศร้อนด้วยการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานๆก็จะทำให้อาการของร่างกายนั้นเพลียปวดศีรษะแล้วก็เกิดผดผื่นจากความร้อนปวดความร้อนบวมจากความร้อนปวดเมื่อยตามร่างกายหรือตะคริวความร้อนนะคะร่างกายขาดน้ำอันตรายด้วยดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่หน้าร้อนสิ่งที่เราจะต้องแชร์กันก็คือบอกพี่ๆเพื่อนๆที่เรารักว่าไม่ได้แล้วนะเข้าสู่หน้าร้อนต้องตรวจเช็คสภาพอากาศอยู่เสมอโดยเฉพาะดัชนี ความร้อนพุ่ง เพราะดัชนีความร้อนเขาจะไม่ได้ยึดตามอุณหภูมิที่เป็นจริงเพราะจะไปบวกกับค่าความชื้นสัมผัสก็หมายความว่าถ้าความชื้นสัมผัสมีสูงมากร่างกายเราไม่ ได้ ทำการระเหยความร้อนออกไปนะคะก็ทำให้มันไม่สัมพันธ์กันกับสิ่งที่อากาศเป็นจริงดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยเรื่องสุขภาพ นี่คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็เล่าสู่กันฟัง ขณะเดียวกันในบ้านเราที่อากาศร้อนสิ่งที่เราจะต้อง ติดตามข้อมูลข่าวสารก็คือการให้ความช่วยเหลือหรือดูแลพี่น้องคนไทยในประเทศอิสราเอลเพราะว่าล่าสุดมีรายงานเหตุปะทะกันที่อิสราเอลอีกแล้วนะคะมีแรงงานไทย7รายได้รับบาดเจ็บติดตามรายละเอียดกันเลยกับอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศได้แจ้งสื่อมวลชนผ่านไลน์กลุ่มสื่อมวลชนของกระทรวงการต่างประเทศโดยระบุว่ารับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่าได้มีเหตุการณ์ ยิงจรวดต่อต้านรถถังถูกยิงจากฝั่งเลบานอนข้ามมายังชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลบริเวณนิคมเกษตรและสื่อท้องถิ่นบอกว่ามีผู้เสียชีวิต1รายยังไม่ระบุสัญชาติแต่ว่ามีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บ7รายค่ะ2รายบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็บาดเจ็บปานกลาง4รายบาดเจ็บเล็กน้อย1ราย สถานเอกอัครราชทูตกำลังเร่งตรวจสอบกับทางการอิสราเอลและนายจ้างของแรงงานไทย แล้วก็จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปเบื้องต้นสถานทูตแจ้งเตือนพลเมืองไทยในอิสราเอลแล้วนะคะ มีการออกประกาศเตือนตามที่ได้เกิดการโจมตีตามแนวชายแดนอิสราเอลเลบานอนในช่วงเวลาที่ผ่านมาส่งผลให้แรงงานไทยได้รับบาดเจ็บสถานเอกอัครราชทูตมีความเป็นห่วงอย่างยิ่ง ไม่ได้พยายามอย่างต่อเนื่องที่จะดำเนินการให้แรงงานได้ย้ายออกจากพื้นที่ทำงานในเขตอันตรายต่างๆของอิสราเอลนะคะเพราะว่าจะต้องดูสถานการณ์ด้วยขอให้แรงงานทุกคนที่ยังคงทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดนต่างๆโปรดแจ้งสถานเอกอัครราชทูตเพื่อขอความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการย้ายพื้นที่การทำงานต่อไปด้วยนี่คือความเคลื่อนไหวที่อิสราเอลเรื่องของคนไทยส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวไทยที่ต้องไปทำงานทำการด้วยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวที่อยู่ข้างหลังทางนี้ด้วย ในขณะเดียวกันค่ะเรื่องของ ปัญหาหมอกควันก็เยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเลยนะคะ ทางรัฐบาลไทยกับสปป.ลาว เตรียมพร้อมที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะแก้ปัญหาหมอกควันไปด้วยกันติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรี และ นายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะคะได้พบหารือกันค่ะ ในโอกาสที่ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เชิญนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านบอกว่ายินดีที่ไทยและสปป.ลาวเริ่มโครงการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนแล้วด้วยการเพิ่มขีดความสามารถให้แก่หน่วยงานของฝ่ายลาวโดยทางฝ่ายไทยพร้อมสนับสนุนฝ่ายลาวเพิ่มเติมพร้อมกันนี้ยังได้หารือเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเดินทางระหว่างกันโดยนายกรัฐมนตรีผลักดันแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยง 6 ประเทศซึ่งเป็นการสนับสนุนแคมเปญปีแห่งการท่องเที่ยวลาวโดยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือในรายละเอียดต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะไทยยินดีสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการซ่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 หนองคายเวียงจันทร์ตามที่ฝ่ายลาวมีคำขอและไทยพร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของสะพานในปีนี้ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศอีกด้วย โอ้ครบรอบ 30 ปีแล้วนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาว ถ้า แห่งที่1เนี่ยอยู่ที่หนองคายเวียงจันทร์แห่งที่2อยู่ที่มุกดาหารสวรรณเขต นะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ เอ๊ะใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมคะ บริเวณมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือที่มุกดาหาร สวรรณเขตค่ะนะคะ จะเป็นในส่วนของการดูแลซ่อมแซมในที่แรกที่ที่2ก็จะมี ในส่วนของ การซ่อมสะพาน นะคะเพราะนั้น ที่ลาวลดระยะเวลาค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายในการนำเข้าและส่งออกสินค้าโดยฝ่ายไทยเห็นว่าควรให้ตั้งที่บริเวณมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2พูดเรื่องของการนำเข้าและส่งออกสินค้าที่บริเวณมุกดาหารสวรรณเขตค่ะส่วนการซ่อมสะพานจะอยู่ที่หนองคายและก็เวียงจันทร์นะคะ เอาล่ะก็ถือได้ว่าทั้งสองประเทศพี่น้องกันแล้วก็ช่วยกันดูแลกันและกันอย่างนี้มายาวนานและก็ตลอดไปด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจปอและน้องๆทีมงานด้วยค่ะตอนนี้ช่วยเพิ่มยอดใน YouTube และ Facebook ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์1ต่อ10 1ต่อ100ได้เลยตามที่สะดวกนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะ ตอนนี้เราไปดูเรื่องของบัตรประกันสังคมหน่อยนะ ท่านผู้ชมคะบัตรประกันสังคมตอนนี้เนี่ยมีการ ส่งข่าวมาจากสำนักงานประกันสังคมสปส.ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคพร้อมลดความเสี่ยงของโรค เรื้อรังให้กับผู้ประกันตนผ่านโครงการดูแลสุขภาพผู้ประกันตนเชิงรุกเพื่อให้สอดคล้องกับปัจจัยด้านอายุและความจำเป็นในการตรวจเตรียมปรับเพิ่มรายการตรวจสุขภาพให้มีความถี่มากขึ้นเริ่ม 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ หลักเกณฑ์การให้บริการผู้ประกันตนนะคะจะต้องมีอายุ 35 ปีขึ้นไปสามารถตรวจสุขภาพฟรีคือตรวจน้ำตาลไขมันในเลือดตรวจการทำงานของไตตรวจปัสสาวะตรวจเอ็กซเรย์ตามหลักเกณฑ์อัตราที่กำหนดทุกปีซึ่งจะให้สิทธิเฉพาะผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเท่านั้นเป็นการตรวจเสริมจากการตรวจสุขภาพพื้นฐานของสปส.ที่ให้คนไทยทุกสิทธิค่ะ ส่วนทางด้านทันตกรรมสามารถเข้าถึงการรักษาดูแลสุขภาพฟันในสถานพยาบาลหรือคลินิกทั้งรัฐและเอกชนได้อย่างสะดวกทั้งในและก็นอกเวลาราชการด้วยโดยไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้านะคะ ในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการรักษาฟรี 72 ชั่วโมงทั้งในสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนด้วยสำหรับกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินผู้ประกันตนเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐรักษาฟรี 72 ชั่วโมงกรณีสถานพยาบาลเอกชนเบิกได้ค่ะตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและให้สถานพยาบาลที่รักษาแจ้งสถานพยาบาลตามสิทธิของผู้ประกันตนให้รับผิดชอบดูแลรักษาตั้งแต่รับแจ้งจนสิ้นสุดการรักษาโดยผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองจ่ายย้ำไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ สิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลท่านผู้ชมค่ะจะมีเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะปอได้รายงานไปก่อนหน้านี้แต่วันนี้มาย้ำอีกครั้งหนึ่งปลูกถ่ายไขกระดูกก็คือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตสำหรับการรักษามะเร็งหลอดเลือด 8 ชนิดด้วยกันสิทธิประกันสังคมสามารถทำการปลูกถ่ายเซลล์ครอบคลุมทั้งวิธีการปลูกถ่ายโดยใช้เนื้อเยื่อตนเองเนื้อเยื่อที่เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาและเนื้อเยื่อของผู้บริจาคผ่านสภากาชาดไทยซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึงรายละ 1,300,000 บาทอันนี้ฟรีย้ำค่าใช้จ่ายตั้ง 1,300,000 บาทแต่ฟรีนะคะก็คือเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกค่ะกับสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลของผู้ประกันตน แล้วก็มีการเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดก็มี 5 โรค คือโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคนิ่วในไตหรือถุงน้ำดี โรคมะเร็งเต้านม แล้วก็ก้อนเนื้อที่มดลูกด้วยนะคะ รับการผ่าตัดหรือทำหัตถการได้ก็ที่โรงพยาบาลที่ทำความตกลงกับสำนักงานไว้ภายในระยะเวลา 15 วันหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัย หรือแพทย์ลงความเห็นว่าจำเป็นต้องใช้การผ่าตัดนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนี่คือข่าวดีจริงๆนะคะสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ในขณะเดียวกัน โควิด-19 ทุกคนเราห่างหายการรายงานโควิด-19 มาพักหนึ่งแล้ว วันนี้ปอขอนำบทความของคุณหมอมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคุณหมอยงชี้ว่าความรุนแรงของโรคโควิด-19 เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา พร้อมกับแนะนำ4แนวทางปฏิบัติ ในกรณีที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆโรคทางเดินหายใจโรคหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เรามาเปิดไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรส่งคอมเมนต์ที่ใต้ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ ภาพและเสียงชัดดีไหมคะ ส่งข่าวด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แฟนข่าวขาตอนนี้เราไปดู บทความของคุณหมอยงเกี่ยวกับโควิด-19 กันเลยค่ะ คุณหมอบอกนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านได้โพสต์ข้อความเรื่องโควิด -19 แนวทางการปฏิบัติเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะคะท่านบอกว่า เมื่อโรคมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลดความรุนแรงลงด้วยแนวทางปฏิบัติก็คือเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันโรคก็ไม่ต่างกับไข้หวัดใหญ่ การปฏิบัติของผู้ป่วยและการดูแลประชาชนทั่วไปก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาและความรุนแรงของโรคที่ลดลง 1 ก็คือความต้องการของวัคซีนลดน้อยลงส่วนใหญ่ติดเชื้อกันแล้วแนะนำเฉพาะผู้ที่มีโรคเรื้อรังผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวที่เป็นแล้วจะต้องรุนแรงดังนั้นจะต้องดูเรื่องของวัคซีนนะคะ 2 ก็คือผู้ป่วยโรคโควิด -19 โรคทางเดินหายใจควรจะหยุดอยู่ที่บ้านระยะเวลาให้ถือเอาเมื่ออาการหายแล้วหรือไข้ลงแล้ว1วันหลังจากนั้นเข้าสู่สังคมหรือทำงานได้ตามปกติ แต่ต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆดูแลเรื่องระยะห่างกับเพื่อนๆอีก5วันนะคะ3ก็คือการใส่หน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยนะคะไม่ได้มีการบังคับแต่ขอให้ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจทุกคนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าเวลาไอหรือจามจะมีการแพร่กระจายเชื้อออกมาทางปากทางจมูกดังนั้นจึงต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะทำความสะอาดบ่อยๆนะคะในการล้างมือแล้วก็ตรวจ ATK เมื่อมีอาการ ก็ ถ้าผลยังไม่ขึ้นก็ต้องตรวจซ้ำ นะคะอย่างไรก็ตามสำหรับการปฏิบัติโดยทั่วไปก็เหมือนกับโรคทางเดินหายใจโรคหนึ่ง บางครั้งตรวจ ATK แล้ว มันไม่ขึ้นอ่ะนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอาการด้วยนะคะ ในผู้ป่วยที่ไม่มีความจำเป็นต้องตรวจซ้ำก็เป็นไปได้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ เอาล่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวขอไปดูเรื่องของ กรณีศาลฎีกานะคะได้ออกมา มีมติ 9-0 เมื่อวานรายงานไปยกฟ้อง คดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็คณะนะคะก็ปรากฏว่าหลังจากที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาออกมา 9-0 ยกฟ้องนะคะ คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาก็กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ โดย คุณสมชายตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสำหรับกรณีคุณยิ่งลักษณ์นั้นอายุยังไม่เข้าเกณฑ์แล้วก็ยังแข็งแรงเดินทางไปมาหลายประเทศจึงไม่เข้าข่ายเงื่อนไขที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพักโทษหรือหากกลับเข้าประเทศ อาจจะต้องรับโทษในเรือนจำนะคะต้องรับโทษในเรือนจำถ้าหากผิดไปจากนี้ก็ถือว่าไม่ยอมรับกระบวนการการยุติธรรมเพราะว่าในคำพิพากษาให้จำคุกไว้แล้ว5ปีนี่คือความคิดเห็นของทางคุณสมชายแสวงการท่านสวนะคะขณะเดียวกันนะคะก็จะมีแง่คิดมุมมองเกี่ยวกับ FC กองเชียร์นะที่มองว่ากรณีคดีความต่างๆเกิดขึ้นเพราะเรื่องของการเมืองด้วยอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ละฝ่ายแต่ละท่านก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปแต่เรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของการเมืองก็เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะรายงานตรงนี้ในภาพรวมเป็นกลางๆในทุกฝากฝั่งนะคะนั้นก็คิดว่าเราก็คงต้องตามกันดูแหละค่ะว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรหลังจากศาลฎีกามีคำพิพากษาเพราะว่ามีกูรูคอการเมืองออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเหลือเกินว่ามีการดีลกันหรือเปล่ามีการเตรียมการที่จะกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์ไหมถ้ากลับมาจะเข้าข่ายเข้าเงื่อนไขไหน นะคะก็ต้องคอยดูสถานการณ์การเมืองกันต่อไป แต่ที่ไม่ต้องคอยเลยนะคะคือเรื่องดีๆของเมืองไทย นั่นคือเทศกาลสงกรานต์หลังจากที่ยูเนสโกประกาศให้เทศกาลสงกรานต์ของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดในปี 2567 กระทรวงวัฒนธรรมก็เตรียมดำเนินงานเทศกาลสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาไปติดตามรายละเอียดกันเลยในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ เมื่อวานนี้พณท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านได้แถลงข่าวเปิดตัว นางสาวแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งของคนไทยเลยนะคะเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ประจำปีนี้ร่วมถ่ายทอดคุณค่าสาระและแสดงอัตลักษณ์ประเพณีสงกรานต์ของไทยให้คนทั่วโลกได้ สัมผัสและดึงดูดให้คนทั่วโลกมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีอย่างยาวนานในปีนี้ยาวกว่าทุกปีเพราะเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่เป็นมรดกโลกนั่นเองนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็มีการแต่งเพลงสงกรานต์เป็นบทเพลงพิเศษอีกด้วยแต่งโดยรองศาสตราจารย์ดร.จารุณีหงส์จารุมีทั้งฉบับภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างประเทศจำนวน4ภาษาด้วยกันคือภาษาเยอรมันอังกฤษจีนแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะเราไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ท่านก็เชิญชวนให้คนไทยร่วมเทศกาลสงกรานต์กันให้เต็มที่กันไปเลยและนี่คือภาพน้องแอนโทเนียโพซิลนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นการแต่งกายอย่างสุดยอดอลังการสง่างามมากๆนางสงกรานต์ปีนี้นางมโหธรเทวีโดยน้องแอนโทเนียโพซิลค่ะเราไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีกันค่ะ
รัฐบาลเราต้องการที่จะต่อยอดประเพณีสงกรานต์ซึ่งทางยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้เป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ ก็เลยมาต่อยอดว่าซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดประมาณ 10 ประเภทนั้นก็จะมีเรื่องประเพณีสงกรานต์จะต่อยอดให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่นะครับ ก็จัดให้ทั่วถึงกัน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้ยิ่งใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต่อยอดในเรื่องของการ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ผมก็เชื่อมั่นว่า สงกรานต์ปี 67 นี้จะเป็น งานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ สงกรานต์ปีนี้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับท่านจะได้มีทั้งความสุขสนุกสนานรื่นเริงนะครับ
สนุกสนานมีความสุขรื่นเริงแน่นอนนะคะเทศกาลสงกรานต์ทุกๆปีปอก็จะมีโอกาสได้กลับบ้านที่จังหวัดเชียงรายไปทำบุญกับคุณแม่นะคะแล้วก็ปีนี้ก็จะได้ทำบุญถึงคุณพ่อด้วยท่านไปสวรรค์แล้วก็ถือเป็นวันที่เราได้ไปรวมสมาชิกในครอบครัวกันจริงๆในแต่ละ1ปีนี่ก็มี1ครั้งเพราะฉะนั้นทั่วไทยของเราค่ะเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ให้มีความสุขร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้ไว้ให้คงอยู่สืบไปเพราะเราเป็นมรดกโลกแล้วด้วยนะคะเอาละค่ะเรื่องราวน่าชื่นใจตอนนี้ปิดท้ายกันนิดนึงก่อนจะไปดูราคาทองคำราคาน้ำมันนะคะแล้วก็หอมความดีรวมทั้งบอลลูนข่าวเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดกระทรวงพาณิชย์แถลงตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ลดลง 0.77% ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 แล้วติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ นายพูนพงษ์ นัยนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์แถลงตัวเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์เท่ากับ 107.22 เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ปี 66 ก็เท่ากับอยู่ที่ 108.05 ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลง 0.77% ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 แล้วนะคะมีผลมาจากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสดทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักสดด้วยจากมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐค่ะประกอบกับฐานราคาเดือนกุมภาพันธ์ที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อยังอยู่ระดับสูงมีส่วนทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงสำหรับสินค้าและบริการอื่นๆราคาเคลื่อนไหวในทิศทางที่เป็นปกติแล้วก็สำหรับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานสูงขึ้น 0.43% ชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้าที่สูงขึ้น 0.52% นะคะ ตอนนี้ได้เวลาส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีค่ะ วันนี้ขอแสดงความชื่นชมพลเมืองดีพี่ที่ขับรถแท็กซี่นะคะนี่ค่ะตามภาพเลยคุณศรีศักดิ์เพชรอนันต์ขับรถแท็กซี่สีส้มคาดขาวทะเบียนททหารหอหีบ5790กทมเก็บกระเป๋าเงินของผู้โดยสารภายในมีเงินบาทและเงินยูโรกว่า 10,000 บาทและบัตรสำคัญแจ้งจสร้อยติดตามนำส่งคืนเจ้าของนะคะถือเป็นพลเมืองดีที่เราต้องชื่นชมมากๆค่ะคุณศรีศักดิ์เพชรอนันต์คุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะไปต่อกันที่ราคาทองคำวันนี้ทองคำแท่งนะคะรับซื้อบาทละ 35,650 บาทขายออกบาทละ 35,750 บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 35,004 บาท 44 สตางค์ขายออกบาทละ 36,250 บาทค่ะ ราคาน้ำมันกันบ้างนะคะดีเซล 29.94 บาทต่อลิตรนะคะ 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรแล้วก็แก๊สโซฮอล์ E85 35 บาท 79 สตางค์ต่อลิตรซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 41 บาท 54 สตางค์ต่อลิตรค่ะ เอาล่ะตอนนี้ได้เวลา เราจะดูข่าวดูแล้วยิ้มกับบอลลูนข่าววันนี้เป็นคิวของน้องลิงมาแล้วน้องลิงหายไปนานมากไปดูกันค่ะ ว้าวน้องลิงเนี่ยเธอมากระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจให้เราอีกแล้วเห็นน้องลิงแบบนี้แล้วปอต้องลุกขึ้นมาฮูลาฮูปกันบ้างนะคะหายไปนานฮิตอยู่ช่วงหนึ่งท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ถ้าเอากลับมาเราก็จะหุ่น slender น้องลิงแบบหน้าท้องเป็นราบไม่มีพุงเลยนะคะหน้าหมั่นไส้มากเลย น้องลิงก็น่ารักน่าชังกันไปนะคะดูแล้วยิ้มส่วนแฟนข่าวของเราใครมีภาพข่าวดูแล้วยิ้มแบบบอลลูนข่าวหรือหอมความดีของใครช่วยส่งมาที่310องศาด้วยนะคะปอยินดีเป็นสื่อกลางประกาศหอมความดีให้กำลังใจส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ไปด้วยกันแล้วก็ ใครมีภาพแบบน้องลิงเมื่อกี้มีน้องนกน้องหมูหมากาไก่มาได้หมดคือดูแล้วเรายิ้มคุณส่งมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวน้องเอิงบอกทีมงาน310องศาเราถ้าใครส่งบอลลูนข่าวมาแล้วถูกใจเดี๋ยวมีของที่ระลึกส่งไปให้นะคะจาก310องศาอันนี้ก็คือเริ่มส่งกันมาได้เลยนะคะคุณต่อทักทายกันเข้ามาสวัสดีค่ะคุณปอสวัสดีค่ะคุณต่อคะคุณสิริการบอกว่าสวัสดีค่ะคุณปอเชียงรายอากาศร้อน35องศาแล้วโอ้โหอะไรจะร้อนขนาดนั้นเนี่ยแต่เชียงรายอากาศดีตอนเช้าตอนเย็นนะคะ คุณจองบอกว่าสวัสดีครับแชร์แล้วครับขอบคุณคุณจองมากค่ะแฟนข่าวเราน่ารักเสมออย่าลืมกด Like กดแชร์ช่วยปอและน้องทีมงานด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะและขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery นะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามประเด็นข่าวสำคัญกันใหม่ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Like กดแชร์เยอะๆช่วยกันหน่อยนะคะและกลับพบกันพรุ่งนี้ Virin Inspires เวทีข่าวของคุณสวัสดีค่ะ